เก็บไว้ที่นี่ฮะ ซุ่มสิบโลแรก
โอ้ย
ไม่ใช่ ใจเย็น
มันดูยังไงวะ
อ่า ลองดู เดี๋ยวนะ ไม่ใช่
ยัง
ยัง
ดูเป็น
เกมนี้สุดยอดมีคนอยู่พัด เฮ้ย ยัง <laughs> นี่มันดูยากมากเลยนะ
ดูไงต่อ มีเยอะ
อืมแน่นอน
เออเนี่ย
ยัง บ้าแล้วเปล่า ผมไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะครับ มาละ
เฮ้ย
เออ สองตัวหรือเปล่า เออ ตัวเดียวพอ
อืม
ก็เร็วเกิน
มันรีบอ่ะ
<laughs> ก็เร็วเกิน
วี
สุ่มเลย พูดต่อ ทีเผลอสคริปต์ ยัง
หนูจะมีออร่าสีทอง
ใช่ มันมีออร่าสีทอง ยัง มันโคตรเกลือเลยนะทำมาเล่นไป
เออก้าวต่อเลย อืม
ฮึม เริ่มยิ้มกุ้มกิ่มแล้ว
อุ้ย
มาละ
ไหนเนี่ยอ๋อ
โห ไกลเลยละ
ไกลจัง มีกดไหมอาวุธ
มีเลย ตกใจ
เจ็ดสิบสามสิบป่ะ เออ
อืม เจ็ดห้า เจ็ดห้า ยี่ห้า
อะไรอยู่นะ
ยังอีกเหรอ ปึ๊บ โอ้ ยัง หลุด
อ้าว อ้าวจริงด้วยเนี่ย
หลุดแล้วน่ะทำไปเล่นไป หลุดแล้วน่ะ เจ็ดห้าสามสิบพ่อมึงอะ ไอ้เชี่ยไม่ไม่แต่มัน
สวย แตก
มันให้น้อยอยู่ หมายถึงแบบการตีมันน้อยอยู่
อ๋อ
จริงจังกูเนี่ยหลุดอาวุธ ไอ้เชี่ย เลิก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 
อืมคืออาวุธ หมด เนี่ยหมด
ยัง หมดเลยไอ้เหี้ยกูจะไม่มีเพชรไปสุ่ม อย่างนั้นจริงเหรอวะ โอ้ ได้เลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้คุยเนี่ย
อืม
โดนเว้ยจะโดนแล้วเต็ม
หืม
ไปก่อน
กูหลุดไปแล้วเพื่อน
หยุดอาวุธด้วย
อืมกูหลุดอาวุธแล้วเพื่อน
ไปก่อน
ไอ้เหี้ย
การันตีนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกู
ไม่เหลือแล้ว
กูหลุดอาวุธอะ กูอยากตายอะเออ
หลุดอาวุธเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ออกเลยดูดิ
อาวุธเลือกด้วยดิ
มาเว้ย
เฮ้ยเอา
ไอ้เหี้ยมึงมาเลยไงไอ้เหี้ยโปไอ้ควยมึงโปอะหน้ากู
ลุง
ขอร้องเลย ฮะเลิกไหมเก็บนะ
มันมันเลือกจังวะ
ไอ้เหี้ยโคตรลึกอะไอ้เหี้ยหมดตัวนะเนี่ย สองอันสวย
อืม
ไม่ออกก็
ท้ายแบบท้ายจริง
เฮ้ยมันไม่ออกนะทำอะไรไม่พอดกูต้องไปหาเพิ่มมาละ
ๆจริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ย
โคตรดี
จริงไหมเนี่ยอ๋อ
จริงไอ้เหี้ย กูต้องขายสิบโลพ่อมึงตาย